Hi สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรายการAoey
เนี่ยเหรอ
Love
นี่
GOT7 กันอีกแล้วนะ วันนี้นะคะเห็นแปลกแปลกตาไปนะคะ วันนี้เรานะคะก็จะมารีวิวสกุชี่นะคะ
นั่งใกล้ๆดิ
เดี๋ยวเราให้ดูสกุชี่ก่อนนะสกุชี่ที่จะรีวิวก็จะเป็นสกุชี่ตัวนี้เลยนะคะ เราจะมาบีบให้ดูกันนะเดี๋ยวให้ดูแพ็กเกจกันก่อน นี่ก็คือแพ็กเกจนะคะเป็นของ I Love Squishy หรือสายคีวีแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาบีบกันเลยนะคะ ความ slow ก็ slow นะ เห็นไหมเดี๋ยวแกะออกมาให้ดูนะ เดี๋ยวไปดูตอนที่แกะเสร็จแล้วนะ ค่ะตอนนี้นะคะก็จะเป็นตอนที่แกะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นด้านหลังนะคะ เดี๋ยวขอซูมให้ดูนะ อันนี้ก็ใช้กล้องนะคะ ดีเลย
โอ้โหไอ้ขี้เบา
เห็นไหม
ปะทอกูจะทำยังไงกับมันดีวะไอ้สัตว์เนี่ย
ถ้าเห็นเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
แม่งมาอ้วกไว้ทั่วไปหมด
นี่ค่ะเดี๋ยวจะ
ตายตายไปเลยวะไอ้หมาลากไส้
บีบให้ดู ข้างหลังนะคะ ถ้าเห็นเป็นเงาก็ต้องขอโทษนะบีบข้างเดียวให้ก็ได้ สโลว์มากนะ
สวยยังรัดผมอีกทีนึง ยังไม่สวยรัดผมก่อน
เราไม่รักผมนะ
รัดผมหน่อยนึงน่าเกลียด
ค่ะตอนนี้นะคะ
ที่ให้เอ่ย
ก็จะเป็นแพ็กเกจ
บาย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 
เดี๋ยวจะมารีวิวแพ็กเกจกันนะคะ แป๊บนึงนะขอคัดก่อน เนี่ยนะคะก็จะเป็นของจีนนะคะ อันนี้นะคะอ่านว่า I love squishy นะคะ ก็จะเป็นการเปิดแบบนี้นะ
ทำอย่างนี้พี่เจ็บบอกเขาซัดมือเลย
เป็นการทำของจีนนะคะ นะคะ อันนี้อ่านว่า ดออะไรนะ ดอ